วันนี้ลองทำเมนูเนื้อย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกัน นี่ เดี๋ยวลองดู นี่เรียงแล้วสวยงามต้องหักไม้ทิ้งเพราะว่าเมื่อกี้ไม้มันยาว เอาใส่เครื่องไม่ได้หม้อเล็ก เดี๋ยวลองเรียงดูแบบสองชั้นแบบนี้ ว่าจะรอดไหม ถ้าไม่รอดเดี๋ยวค่อยเอาออก โอเคเราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่200แล้วก็ตั้งเวลาที่10นาทีเนาะมาลองดูกันผ่านไปแล้วประมาณครึ่งทางเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนซิว่าเราต้องกลับไหมช่วยโอ้โหหน้าตาดูดีหน้าตาดูดีโอ้ยขอกลับซะหน่อยละกันจะได้เกรียมๆทั้งสองข้างดูดีกินได้กินดีเอาข้างบนมาไว้ข้างล่างเอาข้างล่างไปไว้ข้างบนลองดูต่อโอเคเดี๋ยวมันจะเหนียวเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าหน้าตาสีสันเริ่มใช้ได้แล้วก่อนที่จะกรอบกลัวมันจะเหนียวนี่ใช้ได้ดูดีทุกไม้โอเค